สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ เดินทางไปเอา แตงโมไปขายนะครับที่บ้านแคนดง ที่อำเภอสตึก ครับเดี๋ยว นี่ก็ เหลืออีก ประมาณสามนาทีก็ถึงที่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ว่าผมก็จับ จี พี เอส มาเดี๋ยวใกล้ถึงสวนแตงเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีครับ บ๊ายบาย ครับนี่ครับทาง ไปสวนแตงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นรถคอกสายย่อทั้งหลายก็ ลำบากนะครับไปยากผมยังไม่เห็นสวนแตงนะครับอยู่ตรงไหน โทรหาเพื่อนที่ให้มาเอาแตงมันบอกให้เลี้ยวเข้ามาแค่นั้นแหละครับมันก็ไม่ได้บอกว่าตรงไหน ก็ต้องขับหาไปเรื่อยๆครับ มองหาเอาครับ โอ้แม่งมีน้ำเยอะแปลกหรอที่มันทำแตงได้เนี่ย ไม่หรอกรถแคบ ไหนวะเนี่ย
ดูรอยรถเราดิ ว่ามากันทาง
นี่รอยเขาสูบน้ำมาใส่แตงไม่ใส่น้ำนะ สูบจนแห้งหมดแล้วเนาะ มันจะแรงเลย
เอานี่แหละมันเลยตรงนี้แหละจะไปทางไหน
ไปทางไหนครับ
รอยมันมาทางไหนตรงไปปะ
เจอสี่แยกเลย เอาครับเดาครับ มองรอยรถ ตรงดีกว่า
ถามมันดีกว่ามั้งว่าถึงห้วยแล้ว
ตรงดีกว่า อ่ะโทษครับ เดี๋ยวลองตรงไปก่อนนะครับ ไม่ได้บอกพิกัดครับ ออกไปชั่งแตงครับออกไปชั่งแตงคนที่เขามาเอาแตง เขาออกไปก่อนแล้วผม มาสาย ติดธุระ ส่งลูกไปโรงเรียนเช็ครถนู่นนี่นั่นเติมลม ยังไม่ได้ใส่บันไดข้างนะครับเพิ่งไปซื้อ น็อตมาเดี๋ยวต้องมา ก่อนขึ้นแตงแล้วใส่บันไดข้างใส่ของเยอะเดี๋ยวมัน มันไปไม่ได้ไม่ได้ดามกระบะกลัวมันคอกมันหลุดออกจากตัวรถ ก็ถ้าเห็นในคลิปที่ผมรีวิวรถตัวเองก็จะเห็นนะครับมันไม่มีบันไดข้างครับ ถอดออก
น่าจะใช่ใช่ไหม
ไปดูครับทางในป่าโอ้วิ่งได้เกียร์สองครับ สงสารรถครับกระโดดเป็นกบเลยครับ
รอยรถอยู่
ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีรถวิ่งเลย ไปเรื่อยๆโอ้
อร่อยใหม่
ยอด แจ๋วทางแบบนี้รถเปล่ายังขนาดนี้รถหนัก แต่ทำโอ้ย ยังไม่ได้ขนเลยติดสกีแล้ว แม่งแล้วกูจะกลับได้ไหมวะเนี่ย โอ้ติดสกีเลยว่ะ โอ้ เสียว เสียวเสียวเสียว ยังไม่หนักเลยถ้าหนักจะขนาดไหนเนี่ย หนักต้องไม่ลงหลุมแล้วเนี่ยแล้วหลุมแม่งก็เยอะ แค่รถเปล่านะครับยัง ลงหลุมแค่นิดเดียวยังติดสกีเลยครับ ขูดอย่างแรงเลยผมตกใจเลย
แวะลักหน่อไม้ก่อน
นี่ครับมากับเจ๊ครับ เจ๊โทรถามทางอย่างเดียวเลยครับกลัวครับ กลัวเขาหลอกมาฆ่าครับ โอ้โหดูครับทุกคนยิ่งแคบไปเรื่อยๆนะครับมาถูกทางวะเนี่ย โหรถมันจะสวนกันได้ไหมเนี่ย เฮ้ย บอกทางกูก็บอก
ตรงเลยจนสุดป่าอ้อยแล้วเลี้ยวขวา
ตรงเลยสุดป่าอ้อยผ่านมากี่ป่าอ้อยแล้วเนี่ย ครับก็ต้องสู้ครับซื้อไปขายเองแต่ก็ต้อง บุกบุกลุยๆเหมือนกันครับ พอดีช่วงนี้ แตงโมราคาตายนะครับ ช่วงเดือนนี้ปีของปีนี้ไม่รู้เป็นอะไร ราคาแตงโมตายแล้วก็เห็นเมื่อวานผมเห็น เพื่อนๆในกลุ่มแก้วมังกรเจ้าพวก สวนแก้วมังกรหลายคนก็โพสต์นะครับ แก้วมังกร เบอร์รวมแปดบาทปัดดอกปัดลาย จากที่ส่งอยู่สิบแปดบาทก็เหลืออยู่แปดบาทนะครับตอนนี้ของลงของตาย สาวพ่อค้าเรียกว่าของตายครับตลาด คือ มันตายเพราะว่า ปลายทางปลายทางไม่เดินนะครับราคาถึงลง ของในเมื่อปลายทางไม่เดินคือพ่อค้าเอามาแล้วขายไม่ได้หรือไม่มีพ่อค้าไปเอามาขาย ของที่สุกแล้วอย่างแก้วมังกรก็ต้องเน่าทิ้งครับถ้าไม่ได้มีคนไปเอามาขายก็ต้องลดราคาได้ไม่ได้ก็ต้องยอมครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอย่างแตงโมก็แก่พร้อมตัดแล้วถ้า ไม่มีคนมาเอาก็ ราคา ก็ตายเหมือนกันของทุกอย่างครับผลไม้ทุกอย่าง มันเป็นของสดนะครับมัน ก็ราคาก็ ไม่เดินก็มีสิทธิ์ ตาย สนิท โห ทางสุดยอด หลุม วัว ใส่เกียร์หนึ่งดีกว่า โอ้ย ทุกคนไม่รู้อยู่ตรงไหนสวนแตง มีแต่ป่าอ้อย โหทางนี้รถสายย่อมาขึ้นแตงนี่ ไปได้นะเนี่ย นี่ขนาดเราไม่ใช่สายย่อนะเนี่ย แหนบเยอะครับมันก็เลยติด ครับเดี๋ยว ใกล้ถึงอีกทีเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้จะนั่งรอรถไถครับทุกคน ไม่รู้ว่ารถไถจะมาหาเราเจอไหมเพราะว่าเรามาคนละทางกับที่เขาตัดแตงโมนะครับ มันลื่นครับมันไหลลงไปเลยครับ รอรถไถมาลากเขาบอกมีโทรไปเมื่อกี้มีรถไถอยู่สวนแตงอยู่ ก็ต้องรอครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาหาเราเจอไหมเพราะว่าทางมันมันมีแต่ป่าอ้อย มันมีหลายทางครับ เขาน่าจะเดาๆได้อยู่ว่าเรามาเส้นไหน เหยียบรอยเดิมครับจะลื่น ไหลไปเองเลยครับ นี่ยังไม่ได้แตะคันเร่งเลยถ้าแตะคันเร่งตั้งแต่เหยียบรอยเดิมนี้มีสิทธิ์ ถลายไปติดพอดีเลย เซ็งเป็ด ครับ คนเวลารถติดมาครับเจ๊เราก็ด่านะครับบอกขับรถยังไงครับไม่เหยียบรอยเดิมครับคนรู้ดีเดี๋ยวจะให้ขับนะครับทีหลัง เงี้ยง แก้ว ครับดูหน้าเขาครับ มือคำหัวเลยครับ โทษผมขับรถไม่เหยียบรอยเดิมครับก็ดูครับรอย นี่รอยนี่รอยรอยเดิมรอยตอนมานะครับ นี่รอยรอยตอนมารอยที่ผมมานี่เป็น นี่ผมก็เหยียบ ขากลับผมก็เหยียบรอยเดิมครับ แต่พอดีพอเหยียบไปแล้วรถไปแล้วมันไหลครับมันมันไหลไปเองครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะแฉะเปียกน้ำแล้วเหมือนมันลื่นนะครับ มันมีแรงเฉื่อยของมันมันก็เลยดึงรถไป รอครับรอรถไถครับโหคลิปนี้เอาแตงรอบนี้รู้สึกว่าทรหดมากเลยครับ รถเราทำมาไม่ได้ทำมาเพื่อเข้าไร่แตงโมหรือสวนสับปะรดอะไรที่ผมขายผมไม่ค่อยได้ทำรถมาเข้าไร่ซะมากครับ รถส่วนมาก ที่ผมทำไว้ก็เป็นวิ่งบนท้องถนน เข้าซื้อของในแผงไม่ได้ ไป เอา ของตามไร่ตามสวนที่ต้องบุก ถนนบุกหลุมบุกโคลนอะไรอย่างนี้ครับรถเซตมาเพื่อวิ่งซื้อของในแผงไปขาย พอมันวิ่งอย่างนี้มันก็ มีครับติดสกีเต้าแหนบเรา เรียบร้อย หอยสังเลย แก้วแบบนี้โหดู ดูครับทุกคน เหม็นด้วย แม่งโคตรเหม็นเลยลงจากรถเกือบไม่ได้ก็ดีเลยครับมันดันมาก็ดินเข้าล้อหน้าเมื่อวานผมเพิ่งล้างรถไปนะครับ หมดไปสามร้อย ไปเที่ยวช่องจอม กลับมา ฝนตก เลอะเหมือนเดิม ดีแล้ววันนี้ไม่ไปล้างอีกต้องมาติดหลม รู้ เช็ดขาก่อน นี่ครับชีวิต พ่อค้ากว่าจะได้ กว่าจะได้ของเขา กว่าจะมา เอา ผลไม้ไปขายให้ลูกค้าได้รับประทานลูกค้าไม่รู้หรอกครับว่าแต่ละครั้งแต่ละเที่ยวนี้ ผมพ่อค้าอย่างเราต้อง พ่อค้าอย่างผมหรืออย่างทุกๆคนหลายคนที่เป็นพ่อค้าอาชีพค้าขายที่ไปรับของเองจากชาวสวนโดยตรงที่ ไม่ได้รับผ่านพ่อค้าคนกลางก็จะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้แหละครับไม่หนีกันมากก็จะเป็นทรงนี้ครับก็จะเหนื่อยหน่อย ว่า มัน ครับกว่าจะได้บางทีไปขายก็ขายแพงเขาก็ว่าแพงทำไมแพงจัง ไม่ถูกจังเราต้องแบกทั้งภาระหลายอย่างมันทั้งมาเจอบางครั้งก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเหตุการณ์อื่น หรือไม่ก็ มันก็มีความเสี่ยงครับเพราะว่าเราวิ่งไปเอาของเองไม่ได้รออยู่บ้านเหมือนคนอื่นเขาไปรับใกล้ๆสิบยี่สิบกิโลเงี้ยมีคนมาส่ง ก็มีแผงเงี้ยไปรับซื้อต่อจากแผงไม่ต้องวิ่งเจอทางดีๆไม่ต้องมาเหนื่อย เข้าไร่เข้าสวนครับผมเดี๋ยวรถไถมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมรอรถไถตัวถามรถไถอีกทีนึงก่อน ไม่รู้อยู่ตรงไหนหาเราเจอไหมไม่งั้นได้กินข้าวลิงแน่ครับข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน แตงไม่รู้เขาตัดเสร็จแล้วหรือยัง โอ้ นะครับทุกคน เห็นเห็นไหมครับเขียวๆน่ะ เห็นหลังคาเขียวๆไหมครับน่ะ รถไถมาแล้วนะครับ รอครับรถไถมาแล้วครับ เขาจะได้แตงเที่ยวนี้นี่ แสนยาก ลำบาก นิดนึง ดวงยังดีครับที่ป่าแตงเขามีรถไถ ไม่งั้นผมว่า งานเข้าแน่ครับมาแล้วครับ รถไถ โอ้ไถใหญ่เลย ไถมาแล้วครับ ไถมาแล้ว เดี๋ยวผม เกาะเชือกเกาะอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ไปถึงเอา ไปเอาแตง ครับทุกคน ขึ้นแล้วครับรถไถนำทางแล้วครับทีนี้ ไถปราบทางให้เลยครับ มา ตามรถไถนะครับเขาบอกตัดอีกทางหนึ่งคนบอกทางไปอีกทางหนึ่งนี่ครับมันบอกให้ผมเลี้ยวซ้ายครับเฮ้ยบอกให้ผมเลี้ยวเลี้ยวขวาผมก็เลยเลี้ยว ตามรถไถไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ครับทุกคน ฝุ่นตลบนะครับหงายง่องครับนี่ครับมาถึงนะครับ เลี้ยวผิดแค่นิดเดียวครับจากตรงที่เลี้ยวผิดมาถึงตรงนี้ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ เขาตัดเห็นมองเห็นไหมครับไกลๆนู้นเขาตัดดู รถไถก็ดันทางไว้ให้ครับ ติดแหนบครับแหนบมันเยอะ รถมาขึ้น หลายคัน ขึ้นไปตอนเช้ากันเยอะแล้วครับ เห็นนะครับมีรีโวมาขึ้น ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้จัดเตรียม ผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอขึ้น ก็กำลังขึ้นคันอื่นอยู่ พาไปดูแตงโมครับ แตงโมลูกใหญ่ๆตอร์ปิโดครับ ขายดีแดงแป๊ด แต่สวยๆครับ กว้างมากครับพื้นที่ไร่ หลายไร่มาก เยอะมากครับดกมาก แตง เดี๋ยวถึงที่ผมขึ้นเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับ
หกหักห้านี่แหละ กันพูดแล้ว เออ ขึ้นแปลงอยู่ไปมาได้แล้วตับบนล้อเดี๋ยวผมขึ้นอีกเว้นเดียวนี่ก็แล้วแล้วอีกเว้นครับรถเล่คันหนึ่ง อืม แมน แมนขี่เข้ามาในหมู่บ้านออกหมู่บ้านมา โทรหาอ้อมก็ได้ผม ไอ้นี่อยู่ ครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆนี่ก็โทรหา
อ่ะเดี๋ยวก่อนเด้อขึ้นเล็กก่อนขึ้นเล็กก่อน
พอดีมองไม่
มาแท็กเล็กมา
โอ้เข้าเดี๋ยวลงของยูทูบเด้อบัดนี้พี่น้องเลย งวดนี้สามบ่แม่นสิมาหาหก บ้าบ่
หาหกจะได้หาหาเจ็ด ซื้อลอตเตอรี่หาหาเจ็ดสิมาหาหกที่ร่างหลัง ข้างในข้างใน ไม่เออ
เจ้าเด้อฝนเอ้ย
สามนาทียังอีก
พร้อมครับพร้อม
เจ้าพร้อมข่อยบ่ทันพร้อม
ว้าแดดเนี่ย
มา มา
เขาทางบ้านคือบ่ หรือตายคือทั้งผมทั้งผมเริ่มไปหมดแล้วได้ตายแล้วเริ่มแดงแล้ว
ตายคือกันมัด
ตายตายปีกายว่ากี่หายปีนี้คือสิหายกว่าปีกายอีกไหม
พักก็พี่ไก่อีก พี่นา
ทำทางมาบางอย่างคือแม่แรกๆ
บ้านนี้มันคือฝนก็มาดีขนาดน่ะขนาด
เที่ยวไปทั้งคุณ
ผู้ผู้ว่าปลูกแตงโอ้โหฝน
ตัดแตงน้อยๆมานำ
คนสีทอนก็จอดเป็นสีทอน เกือบเต็มแล้วครับ ร้อนครับคนงานพัก
มาทางนี้ท่านแน่ไม่ลบแน่ทางนี้
คนงานห่อนสีใต้แดด โอ้ย
เงาแดดเงาแดด
ครับทุกคนตอนนี้ก็ ขึ้นแตงเสร็จเรียบร้อยครับ พอดี เขาจะให้ใส่เยอะกว่านี้แต่รถผมใส่ไม่ได้นะครับ คัดลูกยางคัดซี ลูกยางคัดซีตรงคัดซีนะครับมันมันมันค้ำเพลานะครับมันนั่งเพลา คือภาษาที่เขาเรียกกันคือมันนั่งเพลานะครับ ว่าผมไปเอาแหนบรองมันเป็นทำให้รถมันย่อลงพอมันห่างอยู่ประมาณไม่ถึงนิ้วนะครับ ผมจะให้ดูไม่รู้จะเห็นไหม นี่ครับ นิดนิดเดียวครับกระแทกก็คือโดนเพลาแล้วครับขับมาเมื่อกี้ออกจากไร่มา เสียวเลยครับกระแทกไม่ได้นะครับ กระแทกไม่ได้เลย คงต้องค่อยๆค่อยๆขับไปครับ ว่ามันมันมันกระแทกไม่ได้ครับผมไม่อยากให้มันกระแทกครับถ้ามันกระแทกก็ กลัว กลัวเรื่องเพลาหักนะครับดามแล้วก็จริงครับมันไม่ได้หักบางบางบางครั้งมันอาจจะไม่ได้หักตรงเราดามตรงเสื้อเพลาเราดามเสื้อเพลามันอาจจะไม่ได้หักตรงเสื้อเพลาครับมันอาจจะไปหักตรง ตรงแขน ที่ออกตรงหัวเพลายาวๆครับชอบชอบชอบเห็นหักตรงนั้นหลายคันครับ ก็นี่ครับเต็มรถ พอดีคอกขี่มาก็ออกจากไร่มาก็ยุบครับมันไหลออกมาข้างหลังครับนี่ตรงท้าย ก็ คลิปนี้ก็ ทรหดอยู่ครับเข้าไร่แตงเพราะผมไม่ค่อยได้เข้าครับส่วนมากไปเอาก็ ขึ้นในแผงหรือสับปะรดก็ไปเอาที่ตราดก็ขึ้นในแผงครับไม่ค่อยได้ เข้าไปเอาใน ในไร่สักเท่าไหร่พอเข้าทำรถไว้วิ่งในทางเรียบเนาะพอเราไปในหลุมในอะไรในทุ่งนาดูครับดูสภาพครับเลอะ มีแต่โคลนครับมีแต่หลุมโอ้โหสุดยอดครับ ขยับออกได้ถ้า คนไหนที่วิ่งแตงโมนะครับเข้าไร่แตงบ่อยๆจะรู้ดีนะครับว่าในไร่แตงนี้รถคอกนี้โอ้โหสุดยอดครับสงสารรถครับ กระบะผมก็ไม่ได้ดามครับเสียงลั่นหมดแล้วครับฉีก กระบะฉีกเพราะว่ามันโยกครับมันเบี่ยง เบี่ยงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เวลาเราออกจากไร่แตงมันโยกซ้ายโยกขวา ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวผม จะถ่ายอีกทีนะครับเพราะว่ามันเริ่มมันเริ่มจะจะค่ำแล้วครับตอนนี้ก็ เท่าไหร่ จะหกโมงแล้วครับห้าโมงจะครึ่งแล้วครับ ก็ค่อยๆไปนะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ ทุรักทุเลครับ เดี๋ยวให้ดูแตง บนรถ ตอนใส่เสมอมันเสมอคอกครับตอนใส่มาพอวิ่งไปพอวิ่งมาถึงบ้านมันเริ่มยุบลงยุบลงมันเริ่มแน่นครับ ก็น้ำหนัก ชั่งชั่งน้ำหนักเมื่อวานนะครับผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันค่ำแล้วรีบ กลัวที่ช่างเขาจะปิด น้ำหนักรถเปล่านะครับ ทะเบียนรถผมบมสามแปดศูนย์สอง สองตันสามสิบ แตงโมน้ำหนักรวม ห้าตันสองร้อยสี่สิบ หนักแตงสามตันสองร้อยสิบ สามตันสองครับ เที่ยวนี้ นี่ครับ โย เฉกสองนิ้วสองนิ้วยังได้ครับเหลือเผื่อเด้งครับ ขอบสิบห้า ติดซุ้มครับ กระแทงแรงติด ดังครับ โอ้ข้างล่างนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ผมบอกเมื่อวาน เนี่ยมองเห็นไหมครับลูกยางกันกระแทกกับเพลา ห่างกันอยู่นิดเดียว กระแทกตลอดทางนะครับตกหลุมเมื่อวาน หนักสามตันสอง ถือว่าไม่เยอะครับพอดีปกติทั่วไป แต่ว่า มัน แค่ มันกระแทกเพลา นั่งเพลาในไร่ครับช่วงหลุมในไร่แตงโมมันเยอะ มันก็ มีกระแทกก็เสียวๆกลัวลูกปืนกลัวเพลามีปัญหานะครับแต่ขับมาถึงบ้านเพลาไม่ร้อนครับ วันนี้ก็ฝนตกครับเช้ามาฝนตก ก็อาจจะได้เอาแตงลง ไว้บ้านบ้าง เอาไปขายก็ จะไม่เอาไปหมดครับเพราะมันขับยากครับรถหนัก ครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเฮียแบงค์ว่าเฮ้ยเลสซิ่งทีมนะครับเดี๋ยวมีคลิป อะไรยังไงผมไปเอาอะไรมาขาย ทางไปเอาผลไม้อะไรมาขายเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกนะครับขอบคุณครับ